สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องในครุฑภาคปีกแห่งตำนาน แต่จริงๆผมก็ต้องจัดให้ผู้ชมอยู่แล้วแหละ เพราะเราสัญญากันไว้ว่าถ้า EP แรกได้ถึง1,000 ไลค์ผมจะทำ EP 2 อย่างแน่นอนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ย้อนไปดู EP 1 ได้นะครับ ว่าเรื่องราว story เนื้อเรื่องมันมีความเป็นมายังไง แต่เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก็ได้คือเราจะรับบทเป็นวีระครุฑสุดยอดทหารประจำอโยธยา แต่บ้านเมืองเราโดนพวกยักษ์รากษสที่นำทัพโดยสุรยักษาบุกมายึดไป เราก็แพ้ตกน้ำลอยคอมาขึ้นฝั่งที่เกาะหิมพานต์โดยตัวเราจะได้ผู้เฒ่าปริศนาช่วยเอาไว้ แถมแกยังมอบปีกแห่งตำนานที่ทรงพลังให้เราอีก แต่ปีกมันก็ยังไม่สมบูรณ์ เราจึงต้องออกตามหาพลังวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง 6 จากบรรดาบอสแต่ละด่าน มารวมกันให้ครบจะได้กลับไปตบตะลุงสุรยักษากัน ใน part ที่แล้วผมสยบพี่นาคราชเรียบร้อย แต่กว่าจะล้มแกได้ในตึงเอาเรื่องอ่ะมาลุยด่าน 2 กันเลย เดี๋ยวรอโหลดแป๊บ รอบนี้เป็นด่านป่านะครับ เพราะเราจะมาเอาพลังแห่งป่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง ตอนนี้ผมมี 1,660 ผมว่าควรเพิ่มพลังชีวิตนี่แหละ เพราะผมเหลือดวงเดียว แถมเกมนี้มันตึงพอสมควร เอานี่แหละ เหลืออยู่ 660 งั้นเติมท่าชาร์จโจมตีด้วยเลย ฟิตเต็มที่ไปกันโลด เดี๋ยวผมทวนตัวเองแป๊บ รู้สึกจะลืมวิธีเล่น ทิ้งช่วงนาน spacebar กระโดดเฮ้ยเฮ้ย เจอพี่แมงป่องเดี๋ยว ให้ผมตั้งหลักก่อน อย่ามาหาเรื่องกันสิเจอกันครั้งแรกจะเอาเรื่องผมแล้ว นักเลงเลย เจฟันนะ เฮ้อไม่เท่าไหร่เว้ย พี่หอยกับพี่ปู part ที่แล้วร้ายกว่าเยอะ ไปกันครับ การผจญภัยรออยู่ข้างหน้าเขาจะสู้สุดแรงลาเพื่ออโยธยา โดนตีแตกบ่อยเหลือเกิน ไปยังไงต่อเว้ย อ๋อกระโดดขึ้น รู้สึกสมองช้าๆยังไงไม่รู้ อ้าว เจอคุณดอก ไหนดูซิว่ามีพิษสงอะไรบ้าง เห็นหน้าตางี้นึกถึงเกมพืชประทะโอ้โห ร้ายร้ายเหรอ นี่แน่ นี่แน่ อย่าหาผมรังแกเลยนะ โอ้ย อะไรเว้ย โดนไปตั้ง2 ดอก ทำผมเจ็บแสบมาก เอาละไปยังไงต่อละเนี่ย ทางมันขาดเลยแต่ตั้งสติแป๊บ อ๋อ นี่ไง เราต้องกระโดดเหยียบตรงจุดเขียวๆนี่ ทุกคนเห็นไหมครับ จะมีจุดเรืองแสงอยู่ เราต้องกระโดดไปตามที่มันเรืองแสงนะ ข้างล่างมันจะเป็นบ่อพิษ แล้วถ้าตกลงไปนี่น่าจะไม่รอด อ๋อ พี่แมงป่องอีกแล้ว ดิสกอร์เปียน โอ้โห ไม่เท่าไหร่เว้ย มาขั้นเวลาซะงั้นน่ะ ไปต่อดีกว่า โอ้โห น้ำกรดเพียบเลย จึง เจอใครอีกแล้วล่ะ ไม่จะโจมตีผมเลย เอ้ย ฟันทีเดียวไม่ตายเว้ย คลิปที่แล้วเจอพี่พึ่ง ฟันทีเดียวตาย อันนี้พี่ต่อนะ น่าจะพี่ต่อดำ มานี่มาใกล้ๆ เชื่อฟังดีซะด้วย เดี๋ยวตั้งหลักแป๊บ ไป อ้าว แล้วอันต่อไปอยู่ไหน โอ้ยอยู่ข้างบน เอาแล้วนะ 1 2 เอ้ย อันตรายน่าดูครับจุดนี้ ต้องค่อยๆกระโดดนะ ยังไม่หมดอีกเลย อ้าวแล้วจุดต่อไปอยู่ไหนอะโดดก็ไม่มีเอาเสียงเอาก็ได้วะโอ้อยู่นี่เมื่อกี้คือแบบในจอมองไม่เห็นเลยนะโอ้ยโอ้โหมัวแต่ห่วงกระโดดโดนเลยเฮ้ยมานี่ดิ ตายซะชอบเผลอโดนโจมตีเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยไปกันต่อครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมี mini boss ไหมนะเพราะด่านที่แล้วนะมีไม่รู้จะรอดถึงบอสใหญ่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นหีบอันแน่แอบโอ้โหมาสังเกตไม่เห็นเลยเนี่ยหรือผมตาไม่ดีฮะแบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อย เจอพี่ดอกอีกแล้ว เอ้ย เอาไปสิโอ้ตายากเอ้ยโอ้โหโดนด้วยอะไรเว้ยพลาดโดนอย่างนี้อีกแล้ว ใกล้ถึงครึ่งทางแล้วครับทุกคน มาด่านนี้ฉากก็ยังสวยนะถือว่าเพลินตามากฝีมือนักศึกษาไทยนั่นนี่ พี่แมงป่องนี่ อ่อนสุดแล้วโอ้โหนี่ถือว่าเดี้ยงง่ายมากนะถ้าเทียบกับตัวอื่นแทบจะไร้พิษสง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหีบอีกแล้วอุ้ยทำไมแจกหีบเยอะจังอะโอ้ยหวานเลยครับอย่างนี้ ลองขึ้นใบตองไป ใกล้แล้วจะเจอ mini boss อะไรเว้ยด่านนี้ด่านป่าจะเป็นพวกตัวต้นไม้ใบหญ้าหรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกัน นะ เอ้ย เว้ยอย่ามาขวางสิครับอย่างคุณเอาผมไม่อยู่หรอก เดี่ยงไปซะ ยังอยู่ในระดับที่รับมือได้ครับชิวๆเดินชมนกชมไม้ไป เริ่มเจอปะปายละทางเลยเนี่ย ผมมาเห็นแล้วนึกถึงเกมพืชปะทะซอมบี้เลยใครเคยเล่นบ้างสนุกนะครับใครไม่เคยเล่นไปหาเล่นดูนะ เฮ้ยกว่าจะน็อก อ่ะในที่สุด ถึงสักที จุด save ปลดล็อก checkpoint 1,000 เอาไปเลยโอ้โหตังเยอะ รอบนี้เพิ่มอะไรดีเลยเนี่ยมีอยู่ 1,110 บาทเอง ถ้าชาร์จพลังโจมตีดีไหมนะหรือจะพลังโจมตีปีก ศัตรูติดมึนงงนี่น่าสนใจนะคือถ้าตีไปเนี่ยศัตรูน่าจะมึนแล้วก็หยุดให้เราตีซ้ำๆๆเดี๋ยวก่อนแล้วผมว่าเราฟิตอยู่ตอนนี้น่าจะรับมือไหวแหละเลือดก็เต็มพลังปีกก็เต็มเขาน่าจะเอาเราลงยากอยู่แหละ เจอ mini boss สักที เฮ้ยกรูดเหมือนกรูดเลยอะทุกคนเคยดูไหม I am Groot โอ้มาโผล่ในหิมป่าหิมพานต์ได้ไงมนุษย์ต่างดาวไม่ใช่เหรอ I am Groot ขี้โมโหซะด้วยอยากจะรู้จริงจะแน่สักแค่ไหน เอ้ยไม่ได้กินหรอกชาร์จไปเลยนี่ไง หลบเอ้ยออกจากกลุ่มการเดียนแล้วเหรอฟันฟันฟันนี่เนี่ยนี่นี่นี่ ชาร์จเต็มสูบรับไป หนีแน่ ไม่เท่าไหร่ฮะ คิดว่าน่าจะจับจังหวะได้อยู่อุ้ยอุ้ยโหตีโคตรแรง ประมาทไปได้แล้วเฮ้ยตีแรงมาก ตีทีเดียวเกือบครึ่งหลอดอ่ะ โอ้ย เท่าที่สังเกตเห็นจะโจมตีอยู่2แบบก็คือปาหินกับตบ ถ้าตั้งใจหลบดีๆผมว่าเรามีสิทธิ์ปราบได้ในรอบเดียวแน่นอน I am Groot ทีมงานเขาน่าจะเอาแรงบันดาลใจมาจากกู๊ดนี่แหละ เพราะมันเหมือนมาก เหมือนเกิน ไม่อยากทำร้ายกู๊ดเลย แต่ในเมื่อเจ้าคิดจะขวางทางข้า งั้นก็ต้องขอโทษด้วย ฟัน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  นี่กรูดฟังนะ จุ๊บเหม่งเนี่ยมันพูดไม่ได้ <laughs> จะเกี่ยวอะไรกัน เขาเรียกว่ากวนประสาทคู่ต่อสู้ ซึ่งไม่ได้ผลเลย นายคิดยังไงนะเดินทางมาครึ่งกาแล็กซี่ มาทำหน้าที่เฝ้าป่า คิดผิดแล้ว คุณต้องมาสิ้นชีพที่ดาวโลกโอ้ยโดนอีกทีนี่ผมว่าผมเดี้ยงแน่เลยเนี่ยมัวแต่พูดตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น จะกลายเป็นผมเองนี่แหละที่สู่ขิด ชาร์จ เอาไป โอ้โหบิดจังหวะแล้วเพ่นหนีไม่ได้เลยนะลองงอดสิเว้ยเลือดกูดเหลือแค่นี้เอง มาตรงนี้มาตรงนี้เอ้ยมานี่เอ้ยหลบก่อน มาดิมาดิฟันนี่ไงเข้ามาเลย เอ้ยไม่ ผมจะไม่ยอมสิ้นชีพตรงนี้อโยธยารอผมอยู่รอผมไปกู้อยู่อ้าวแล้วทำไมไม่กู้กสิกรเฮ้เล่นคนเดียวไม่ดูสถานการณ์เลยจะเดี้ยงอยู่แล้ว โจมตี เอ้ยอ้าววืด ไปไหนทางนี้ ไอ้หลบหินโอ้ถ้าหินนี่ไม่เท่าไหร่หลบง่ายเอาตี้เอาตี้ โหปล่อยหินสองรอบติด ฟัน ไม่ใส่คอมโบอะไรเลยฟันอย่างเดียวเอ้ยโอ้โหปล่อยหินเยอะนะเป็นพวกชอบปาหินใส่รถไหมเนี่ย อาชืบไม่ได้กิน เอาหินมาจากไหนนักหนาเอ้ยเอา จนได้ อุตส่าห์ระวังสุดๆแล้วนะก็ยังพลาดอีกเอาอะไรไปปราบกู๊ดดีโอ้โหแล้วเพิ่มจำนวนชีวิตไม่ได้ด้วยตังไม่พอ เอาไว้ก่อนก็ได้เมื่อกี้เนี่ยเราชนะเขาได้นะแต่มัวแต่พูดไงรอบนี้แหละจะสั่งสอนให้รู้ว่าไผเป็นไผ ผมมาขอแก้มือครับ จันนี่ไงพยายามหลบให้ได้ทุกรอบเท่านั้นเป็นพอเดี๋ยวจะคอยตอดโจมตีทีละนิดทีละหน่อยไม่น่าจะเกินมือเราเมื่อกี้พูดมากไปหน่อยมาฟันผมสังเกตเห็นว่าฟันที่หัวจะโจมตีแรงกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเล็งแต่ที่หัวนี่แหละ แต่บางทีใส่ตรงไหนได้ก็ใส่อะนะ รอบเมื่อกี้ฉันประมาทไปหน่อยแต่ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวจะเอาแกไปทำเป็นไม้สลักทำเป็นเก้าอี้ซะจงขอความเมตตาจากครุฑระวังจะไม่มีคำว่าปราณีฟัน เอ้ยรอบนี้ไปได้สวยเลือดยังไม่ลดเลยค่อยๆตอดไปพยายามเล็งที่หัวไว้และหลบให้ได้รอบนี้แหละรอบนี้แน่นอนตั้งหลัก ฟันฟันฟัน ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่พอตายไปรอบหนึ่งไอ้รอบถัดมาจะเล่นดีเฉยเหมือนเป็นการบังคับให้เราตั้งใจเล่นยังไงอย่างนั้นแหละดูสิผมยังไม่เสียเลือดเลยหรือระบบเกมมันอ่อนให้เรามีอยู่สองอย่างนี่แหละครับไม่เกมอ่อนให้ผมก็ตั้งใจเล่นกว่าเดิมนี่แหละเอ้ยเข้าเป้าฟันฟันโอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะฟันเพลินไปหน่อยเอาซะหายใจไม่ทั่วท้องเลย เจอเพลงดาบพุทธไทยสงฆ์ <laughs> พุทธไทยสวรรค์ อีกนิดเดียวครับมีสมาธิมีสมาธิ เอ้ยเอาจะไปไหนเรามานี่น่าพอจะแพ้แล้วหนีเลย1 2เอ้าวืดลบอุ้ยโอ้ยโดนจนได้เอ้ยโอ้โหแล้วดู damage โดนหินก้อนเดียวชีวิตก็พลิกอยู่เฉยๆแล้วกลายเป็นท่อนซุงไปซะวู้สำเร็จพิชิตแล้วแบบนี้มันต้องซ้ำกับศพนี่ ออกปลดล็อกถ้วยรางวัลอีกหนึ่งถ้วยแต่นี่เพิ่งครึ่งทางครับเรายังต้องไปกันต่อ กระโดดขึ้นไปเลย ชึบ เฮ้ยหีบเลยโอ้เจอหีบอีกแล้วครับ เหมือนรางวัลปลอบใจที่ตายเมื่อกี้โอ้ยอะไรเนี่ยรอบกัดรอบกัดมานี่สิมานี่มาใกล้ๆดิ หลบ ฟันฟัน มานี่มานี่อีกทีทีโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยเอาอะไรเว้ยทำไมโดนหนักเลยล่ะไปก็ได้พี่อย่าขวางทาง หาชึบ ฟันฟันโอ้ยไอ้โอ้โหไอพี่ต่อดำทำผมเจ็บแสบนักนะโอ้โหล่อผมเลือดเหลือครึ่งหลอดประมาทไม่ได้จริงๆรู้สึกว่าด่านนี้พี่ต่อจะเล่นเราหนักสุดแล้วล่ะเสียเลือดให้แกไปหลายหยดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจอตัวต้องเอาคืน นี่แหละเอามาลงที่พี่แมงป่องเพื่อนพี่ทำผมเจ็บแสบนะ หน้าผาเหรอเอาตรงนี้ไม่มีอะไรอ้าวนี่ไงเจอจนได้เฮ้ยหมันไส้ คุณผิดเองนะมาทำให้ผมชิงชังเนี่ยอยู่ดีๆกันไม่ได้ใช่ไหม เอ๊ะทำไมท้ายๆรู้สึกว่าตัวกิกกี้จะเยอะมากเลยฮะ เหมือนปล่อยมาตัดกำลังเรายังไงอย่างนั้น น่าเจออีกแล้วมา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 นี่มานี่ เอ้โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โหเจอเยอะมากเดินไปไม่กี่ก้าวเจอหาเรื่องอีกแล้ว ใกล้ถึงแล้วล่ะ เอ๊ะทำไมรู้สึกครึ่งทางหลังจะถึงเร็ว อย่ามาขวางหลีกไป อย่าให้ต้องพูดซ้ำ อุ้ย นิดๆหน่อยๆก็เอาเนาะจะไม่เหลือแรงพอไปเจอบอสแล้วเนี่ยแต่เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เรามาเอาพลังแห่งป่าแต่ป่าจ้องจะเล่นคุณ เฮ้ยหีบโอ้ด่านที่แล้วอ่ะผมเจอแค่2หีบแต่ด่านนี้จัดไป3แล้วแสดงว่ามันต้องมีจุดที่ซ่อนหีบอยู่อีกเยอะผมอาจจะพลาดไป อย่างน้อยก็ได้เลือดเพิ่มครับพอจะมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย เฮ้ยเจอพี่กิ้งก่าอีกแล้ว พี่กิ้งก่าโอ้โหโอ้ย ร้ายกาจ ไอ้พวกนี้เนี่ยชอบฝากบาดแผลไว้เหลือเกินให้ผมไปถึงโดยสวัสดิภาพได้ไหมยังจะเจออีกเหรอหลีกไป ผมว่าเดี๋ยวต้องเจออีกไม่พี่แมงป่องก็พี่ต่อแหละนั่นไงไม่ทันขาดคำแต่แล้วไงเรา พี่ก็แค่ตัวคั่นเวลาเท่านั้นแหละ ถึงแล้วโอ้โหปลดล็อก checkpoint เอาสิเงินเยอะแบบนี้มันต้อง up แล้วล่ะเงินเยอะขนาดนี้ เอาอะไรดีนะ มี 3,270 จะเติมพลังชีวิตก็ไม่คุ้มอ่ะเลือดเหลือตั้งเยอะหรือจะพลังโจมตีแต่ก็จะจ่ายหนักไปนะ เอางี้ เพิ่มจำนวนชีวิตนี่แหละกันเหนียวไว้ก่อนผมว่าบอสมันต้องยากมันยากแน่ๆแหละเกมเนี้ยเงินเหลือตั้ง 1,270 ไหนๆก็ไหนๆแล้วอัดฉีดไปเลยบวกไปอีกสักพันนี่แหละศัตรูมึนงงเอาให้งงไปเลย มาพร้อมแล้วขอยนโฉมบอสหน่อยสิ อ้อเฮ้ยช้างพี่งานินเหมือนงานินเลยทุกคนจำได้ไหมครับงานินในก้านกล้วยตัวเหมือนมีรอยสักอ่ะแล้วก็มีหน้ากากใส่มีบทพูดด้วยเขาชื่อคาชาพยาคชสารเหมือนที่ท่านผู้เฒ่าเคยเล่าให้ฟังเมื่อมีบทพูดเพราะฉะนั้นเราต้องพากที่นี่ อันนี้แหละ
ที่นี่คือใจกลางของป่าแห่งเกาะหิมพานต์เจ้าเป็นใครที่จะมาทำลายความสงบในป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ข้าคือคชาพญาคชสารผู้ที่ดูแลป่านี้มาเป็นเวลาหลายร้อยปีข้าไม่อนุญาตให้ใครผ่านป่าแห่งนี้ไปได้ เจ้าไม่ใช่ผู้อาศัยบนเกาะแห่งนี้เจ้าเป็นผู้บุกรุกจงออกไปโดยเร็วแล้วอย่าเหยียบย่างเข้ามาในป่านี้อีก
ช้าก่อน Security ผู้ดูแลป่าข้าไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้ามาทำลายความสงบสุขในป่านี้ ข้ามาที่นี่เพื่อรวบรวมพลังวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง6ท่านพญาคชสารได้โปรดแบ่งพลังแห่งป่าให้ข้าด้วยเถิดข้าต้องการพลังนั้นเพื่อไปต่อสู้กับข้าศึกที่มาลุกรานบ้านเกิดของข้า
เจ้าคือเผ่าพันธุ์ที่มาจากชมพูทวีปพวกเจ้าเป็นเผ่าพันธุ์ที่กระหายการสู้รบและสงครามชีวิตข้ายืนยาวหลายพันปีข้ารู้จักพวกเจ้าดีเจ้าต้องการพลังเพื่อตัวเอง
ผมไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวอย่างนั้นครับแต่บ้านเมืองผมโดนตีแตก
หันหลังก็ไปซะมิเช่นนั้นข้าจะจัดการกับเจ้า
ข้าไม่รู้ว่าท่านมีความเกลียดชังอะไรกับผู้ที่มาจากชมพูทวีปแต่ข้าหันหลังกลับไม่ได้ชีวิตผู้คนนับพันนับหมื่นกำลังตกอยู่ในความทุกข์ยาก ข้าจะไม่ถอยกลับจนกว่าท่านจะรับฟังคำขอร้องของข้า หัดฟังเหตุผลบ้าง
ข้าจะฝังเจ้าไว้ที่ป่าแห่งนี้
นอกจากจะเป็นยามยังเป็นสัปเหร่อด้วย เชิญเลยท่านพญาคชสารหรือแปลว่าก็มาดิครับ อันแน่ร้องทำเป็นร้องขู่โอ้ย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  damage สุดยอดสมกับเป็นบอสผมเมื่อกี้ผมอ่ะมีเลือดเกือบจะเต็มหลอดตอนนี้ไม่ถึงครึ่งหลอดแล้ว อุ้ย ขนาดไปหลบอยู่ข้างบนยังไม่รอด ชิปแล้วครับผมว่าไม่รอดแน่นอน แต่เราจะไม่ยอมแพ้นี่นะเอ้ยหันมาแล้ว เอาไงดีเฮ้ยกระโดดขึ้นไปหลบข้างบนเอ้ยโอ้ยพญาช้างเชือกนี้ตกมันยิ่งนักโอ้โหจะกระทืบเลยนักหนาแถมกระทืบทีนึงจะมีแมงป่องหล่นลงมาด้วย มีลูกสมุนเหรอฮะคิดจะแมงป่องงูเหรอไม่อยากจะโม้10 คนก็เอาพี่ไม่ลงโดนต่อยยังไม่ทันร่วงก็โดนดึงขึ้นมาต่อยซ้ำอีกไม่ลงสักทีเฮ้มุกเยอะจริงๆนี่ก็โวยวายจังเลยโอ้โหวืดทุกรอบเอาไงดีเลือดเหลือแค่นี้แล้วผมไม่ค่อยถนัดใช้ปีกแห่งตำนานด้วยไม่รู้มีไว้ทำไมจนด่าน2แล้วยังใช้ไม่คล่องเลย ต้องรีบหาจังหวะฟันฟันฟันโอ้ยโอ้โหช้างเหลียวหลังเหมือนการกลวยเลยทีนี้ใช้ช้างเหลียวหลังเป็นด้วยร้ายกาจนักนะ โอ้โหแมงป่องหล่นลงมาอีกแล้วฟันสิเปอร์เซ็นต์การรอดไม่ถึง 10% ครับผมว่าเลือดผมเท่านี้เลือดเขาเท่านั้นโอ้โหพระเจ้าลดยังไม่ถึงครึ่งเลย ต้องคอยจับจังหวะเวลาพี่แกกระทืบเท้าเนี่ยมันจะมี damage กระแทกแรงมากถ้าหลบได้หมดผมว่าเรามีสิทธิ์พลิกเกม ไหนมาลอดท้องหน่อยสิเขาว่าลอดท้องช้างก็จะโชคดีแต่รู้สึกผมเนี่ยจะดวงไม่ดีแล้วแหละ แมงป่องนี่ก็เยอะจริงๆเลยเบร่เบร่เบร่ได้จังหวะแล้วฟันฟันฟันเอ้ยหลบหลบตั้งหลักก่อน เท่าที่สังเกตเนี่ยพี่ช้างจะมีท่าโจมตีอยู่3แบบนั่นคือกระทืบเท้าแล้วก็วิ่งชนและอีกท่าหนึ่งร้ายมากช้างเหลียวหลัง ดูก็รู้ว่าต้องฝึกมวยมาก่อนรีบกระโดดขึ้นเร็วเหมือนจะวิ่งชนยังไงไม่รู้ดีนะว่ามีชั้นบนสุดอยู่อีกชั้นจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่รอด damage ได้ดีที่สุดนั่นไงวิ่งชนจริงๆด้วยนี่นี่นี่เฮ้ยนกเฮ้ยมึนนี่ไงติดมึนงงโอ้โหกว่าจะมึนได้ลืมไปเลยนะนี่ว่าเราอัพไว้ซ้ำซ้ำว่าทำไม damage มันน้อยจังเว้ยโอ้ยติดหน้ากากหลอดเลือดแทบไม่ลดเลย แป๊บเดียวก็ตื่นแล้วเดี๋ยวขึ้นมาตั้งหลักก่อนถ้าทางพี่แกจะโมโห มาสิเข้ามาเข้ามาเลย อย่างน้อยขึ้นมาหลบบนสุดพี่แกก็ยังโจมตีเราไม่ได้ ฉันจะจัดการพี่แล้วก็โอ้ยมี พ่นน้ำได้ด้วยโอ้โหรวมๆแล้วมีกระบวนท่า4กระบวนท่าเลยนะจะเล่นสงกรานต์อะไรตอนนี้นี่โอ้โหแมงป่องก็ขวางเยอะจริงๆฟันฟันฟันพ่นน้ำได้ก็ไม่บอก ลอดท้องช้างโชคดีฟันฟันแกนี่นะมานี่ทางนี้เข้ามาเอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดว่ากลัวไหมกลัวสิ กระทืบเท้าอะไรนักหนาฟันฟันฟันเอ้ยน็อกอีกแล้วน็อกอีกแล้ว โอ้ยทำไมมันตื่นง่ายจังไว้ถอยก่อนถอยก่อน นี่แกนี่มันร้าย เอ้ย ฟันโอ้โหแมงป่องสองตัวเลย ฟันฟันฟัน ลูกสมุนเหรอฮะเป็นช้างแต่มีลูกสมุนเป็นแมงป่อง มาดิฟันฟันใต้ท้องนี่ช้างเหลียวหลังก็หลบได้เอาสิฟันฟันฟันนั่นน่ะช้างเหลียวหลังสองรอบติดฮัชชืบโอ้โหสามรอบเลยฟันฟันฟันเฮ้ยผมเริ่มจับทิกได้แล้วถ้าฟันที่ก้นเนี่ยแล้วเขาใช้ช้างเหลียวหลังเราหลบได้แล้วรีบฟันต่อก็ยังจะยังติดอยู่ท่าเดิมฟันก้นไปเรื่อยๆอย่าให้เขาหันหน้ามาหาเราได้ แต่เราต้องหาจังหวะฟันที่ก้นใหม่อี มานี่เอาหันหลังซะแล้วเอาน็อกจัดสิครับ แคสกาเทนโชเฮ้ยบีทมาไงบีทเอ็กเซลไม่ใช่บีทเทพมรณะ ซ้ำเอาตื่นแล้ว หลบก่อน ผมว่าเรามีสิทธิ์พลิกเกมแล้วล่ะ จังหวะนี้ถ้าหาจังหวะฟันก้นได้นะฟันฟันฟันช้างเร็วหลังสิเก่งจริงก็ถีบผมเลยเอาสิเอาโอ้ไม่ใช่แฮะวิ่งหนีอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาจังหวะฟันก้นใหม่ รู้ทิกแล้วรู้ทิกแล้ว เอ้ยชึบฟันฟันฟัน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยดีนะกระโดดขึ้นข้างมาข้างบนหลบทัน มาสิมาสิหันหลังสินั่นน่ะชูงวงจะทำอะไรจะทำอะไรนี่แน่ เฮ้ยปืนฉีดน้ำอีกแล้วตันทางตันโอ้ยรอดตายหวุดหวิดไอ้บังไคแล้วกันนี่มา ต้องใช้แล้วแหละ แต่น่าเสียดายอ่ะใช้แล้วเลือดมันไม่เพิ่มขึ้นให้อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดมันเพิ่มขึ้นให้จริงๆทุกคน ผมเพิ่งสังเกตเอ๊ะทำไมด่านแรกตอนนั้นผมใช้อ่ะเลือดมันไม่เพิ่มให้อ่ะเมื่อกี้ถ้าไม่มองนี่ไม่รู้เลยนะโอ้โหลุงนี้ใช้ตั้งนานแล้วแจมแจมแจมอย่างน้อยก็ได้เลือดเพิ่มได้การละทีนี้พลังแห่งป่าไปของเราแน่นอน โอ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วบัดซบโอ้ยทำไมหลบไม่พ้นแฮะเผลอแป๊บเดียวเองนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตายพลาดมัวแต่สู้กับแมงป่องพี่แมงป่องเล่นผมซะแล้วเดี๋ยวหนีขึ้นไปข้างบนก่อน โหเลือดเหลือน้อยกว่าเดิมอีกแต่พี่เขาก็เลือดเหลือน้อยเหมือนกันอย่าไปกลัว เอ้ยช้างเหลียวหลังฟันฟันฟันรีบฟันจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละน่ะเห็นไหมทุกคนพอเราฟันก้นแล้วเขาจะหันหน้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องฟันไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาสิอีกนิดเดียวเอา วืดปัดโถเอ้ย อีกนิดเดียวแท้ๆหนีก่อนหนีก่อนกระโดดขึ้นสิกระโดดขึ้นสิเอาทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้หลบโอ้ยทันเอาหันหน้ามาซะแล้วจะรีบหันมาทำไม จังหวะนี้สู้ตามมีตามเกิดอ้ายปืนฉีดน้ำตันทางตันเจ้าโอ้ยโดนจนได้อีกทีเดียวผมเดี้ยง ลบ ไม่ได้เลยว่ะโอ้จนได้ เฮ้ย เสียหัวใจไปหนึ่งดวงแต่ยังดีที่มีตังเหลือเอางี้เพิ่มจำนวนชีวิตไว้ก่อนโอ้แต่แพงเว้ยเอาวะยังไงก็ต้องซื้อ เพราะไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะพลาดอีกหรือเปล่ากันเหนียวและประเด็นคือยิ่งซื้อก็ยิ่งแพง อย่ามัวแต่นอนมาลุกมาจะเอาคืนให้สาสมเลยท่านคัชชามาสิมาผมจะส่งพี่ไปอยู่กับงานินเตรียมตัวขอความเมตตาจากครุฑได้เลยฉันรู้ทริคแล้วฉันรู้ทริคแล้วเล่นกลแกนี่แหละโอ้ย โดนตั้งแต่เริ่มเลยเหรอเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตั้งสติตั้งสติเราจะไม่หัวร้อนง่ายๆเมื่อกี้ฉันใจร้อนไปหน่อยแต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วฉันรู้จุดอ่อนนาย เล่นกลนี่แหละ หาจังหวะฟันที่ก้นอย่างเดียว เฮ้ยจะกระทืบเท้าเตรียมหลบ สงสัยจะโรคจิตแล้วแหละชอบก้นเหลือเกิน ฟันฟันฟันหลบ ฟันเอาอย่ามาขวางสิขวางให้ลูกพี่เหรอฮะฟันฟันหลบ ฟันฟันฟันหลบนี่เป็นจังหวะอันหนึ่ง 1 2 3 4 1 2 3 4โอ้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เลย1 2 3 4เห็นไหมครับทุกคน หันหน้ากลับมาหาผมไม่ได้เลยทีนี้อ้ายเสร็จเสร็จ จะถึงครึ่งหลอดแล้วจะถึงครึ่งหลอดแล้วฟันฟันฟันหลบ แกตายแน่เจอเพลงดาบเชียร์ลีดเดอร์หน่อยเอ้ยหลบ1 2 3 4ลีดพร้อม1 2 3 4อีเป็นไงเรา ที่โดนไปรอบที่แล้วจะเอาคืนให้หมดเลย เสร็จเราแน่นอนครับรอบนี้ไม่มีอะไรเลยค่อยๆตอดที่ก้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยเดี๋ยวปล่อยบังไคเพื่อเพิ่มเลือดแต่ตอนนี้เราคุมเกมโดยสมบูรณ์แล้ว ถือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมเจอนะใครที่กำลังเล่นอยู่หรืออยากจะเล่นลองเอาวิธีนี้ไปใช้บอกเลยว่ามันพะยะค่ะ เป็นไงแป๊บเดียวเลยครึ่งหลอดมาแล้วมีอะไรจะสั่งเสียไหมครับน้องตอนแรกเรียกเขาพี่ตอนนี้เรียกน้อง นี่ถ้าไม่โดนเตะไปตอนแรกเนี่ยรอบนี้ผมจะเป็น no damage เลยนะเหมือนมาเล่นโชว์ความเทพแต่จริงๆไม่เทพหรอกแค่หา trick ได้เฉยๆอยู่นิ่งๆอีกแป๊บเดียวแกก็จะกลายเป็นยำๆแล้วยำๆช่างน้อยอันน่ะไม่ต้องหันมาหันหลังไป ไม่อยากเห็นหน้าทำใจสบายๆเสียวแป๊บเดียวเหมือนขับรถลงคอสะพานผมคิดอะไรอยู่วะเนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวนี่นี่นี่ น้ำกระจอกโอ้โหหน้ากากแตกเลยเป็นไงเล่าโอ้ยสะใจ ดอกกอกดอกกอกแตกไปแล้วข้าฝันไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ฝันหรอกเรื่องจริงคุณแพ้ผมแล้ว
ข้าไม่นึกเลยว่าแต่ที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่หน้ากากอันแสนอัปยศนี้หลุดออกไปได้
ท่านพูดถึงเรื่องอะไรท่านพญาคชสาร
หน้ากากเหล็กด้น เมื่อ200 ปีก่อน มีเรือของพวกยักษ์จากชมพูทวีปพัดหลงมาที่เกาะหิมพานต์แห่งนี้ พวกมันเข้ามาถึงป่าแห่งนี้ เพื่อหาไม้และวัสดุไปซ่อมแซมเรือที่เสียหายอย่างหนัก ในตอนนั้นพวกข้าเผ่าคชสารเจ้าแห่งป่าหิมพานต์นี้ได้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดี พร้อมให้ความช่วยเหลือจนซ่อมแซมเรือที่เสียหายสำเร็จ หากแต่ไม่รู้ว่าเผ่ายักษ์ใจสานั้นวางแผนชั่วร้ายไว้ เมื่อพวกข้าชะล่าใจ พวกมันก็จับข้าและชาวคชสารใส่โซ่ตรวน พร้อมเครื่องมือพัฒนาการต่างๆ แล้วนำขึ้นเรือเพื่อกลับไปใช้เป็นช้างศึก ทว่าระหว่างออกเรือจากเกาะก็เกิดคลื่นลมรุนแรง ท้องทะเลบ้าคลั่งจนทำเรือของพวกยักษ์จมลง ชาวคชสารจำนวนมากจมน้ำไปพร้อมกับเรือ ภาพเหล่านั้นยังคงติดตาข้าจนถึงทุกวันนี้ ตัวข้ารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ก็มีเครื่องพัฒนาการติดอยู่อย่างนี้
อ๋อเขาหมายถึงหน้ากากเนี่ยที่ติดมานะ
ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ไม่สามารถทำลายหน้ากากเหล็กนี่ได้ เป็นความอัปยศอดสูที่ติดตัวข้ามาตลอด
นั่นคงเป็นเหตุผลที่ท่านเกลียดชังผู้มาเยือนจากชมพูทวีป
นับตั้งแต่วันนั้นข้าไม่เคยให้ผู้มาเยือนเดินทางผ่านป่าแห่งนี้ไปได้ พวกมันมีแต่จะนำภัยมาสู่เกาะแห่งนี้
ผมว่าสคริปต์เนี่ยเขาใส่คำว่านี้เยอะไปหน่อยนะ บทพูดมาเลยฟังไม่ค่อยลื่นไหลอ่ะ ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านดี พวกยักษ์ก็เป็นศัตรูของข้าเช่นกัน
เจ้าพวกยักษ์ใจโฉดคือศัตรูของเจ้าหรือ
ใช่แล้ว ในเวลานี้บ้านเกิดของข้าถูกพวกยักษ์ยึดครองอยู่เช่นกัน ข้ามีความจำเป็นต้องผ่านป่าแห่งนี้ เพื่อนำพลังแห่งเผ่านรสิงห์กลับไปกอบกู้บ้านเมือง
ข้าเห็นแล้วว่าเผ่าพันธุ์ครุฑอย่างพวกเจ้าไม่ได้ชั่วร้ายเฉกเช่นพวกยักษ์ที่เคยสร้างความเจ็บแค้นแก่ข้า และเพื่อเป็นการขอบคุณข้าจะมอบพลังแห่งป่าให้แก่เจ้า จงใช้พลังนี้ขับไล่พวกยักษ์ไปให้จงได้
ข้าขอขอบคุณมาก ท่านพญาคชสาร ข้ายินดีน้อมรับพลังไว้ ก็ต้องยินดีสิ ก็เรามาเอาพลังเขาไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยครับ เราได้พลังแห่งป่าจากพี่คชามาแล้ว คือสาเหตุที่พี่คชาเกลียดคนที่มาจากชมพูทวีป เพราะแกเคยโดนพวกยักษ์มันหลอกมาก่อน แกหนีรอดมาได้ก็จริง แต่หน้ากากที่เปรียบดังความเป็นทาส ความอัปยศก็ยังติดตัวมา และก็ได้เรามาช่วยทำลายให้ เพราะฟัดกันเมื่อกี้นี่แหละแถมพี่คชาก็เปลี่ยนใจมอบพลังให้เรา เพราะแกเกลียดพวกยักษ์มาก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมไปเอาคืนให้พี่แน่นอน รออยู่นี่แหละ อ่ะ รอบนี้ผมน่าจะได้คะแนนดีกว่าเดิมนะ เจอกับพี่คชาได้ตั้ง จะมีวาสนาได้ A หรือ S ไหมเนี่ย ต่อไปก็ต้องไปเจอกับคชสิงห์พญานาคดำแล้วก็พวกเผ่ากินนอน ตามที่ท่านผู้เฒ่าเคยเล่าไว้อะนะ เป็นไงบ้างครับทุกคน EP นี้สนุกกันหรือเปล่า ถูกใจไม่ถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับอ้อและก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สัญญาเลยว่าผมจะเล่นเกมนี้ให้จบอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมดันคลิปนี้ให้ถึง1,000 ไลค์นะครับ ผมจะได้รู้ว่าทุกคนอยากให้ทำต่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ